สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวข้องกับการพัฒนานะคะ การกระทำการลงมือมากขึ้น การเดินทางนะคะ ไขว่คว้าสู่สิ่งที่หัวใจเรียกร้องนะคะ หรือสิ่งที่ตัวเองต้องการ ใครที่ตีบตันในเรื่องของการงานนะคะ ก็เป็นช่วงที่มองหาความรู้ความสนใจที่คุณถนัดอยู่นะคะ อาจจะหลงลืมไปบ้างนะคะ เป็นช่วงที่ต้องปัดฝุ่นนำมาแก้ไข สถานการณ์โดยรวมนะคะ ถือว่าราบรื่นดีนะคะ ช่วงนี้เกิดความสะดวกสบายใจมากขึ้น การทำงานอาจจะเพิ่มความกระตือรือร้นเข้าไปนะคะ หรือความรอบคอบนะคะ สำหรับท่านที่ทำงานที่ต้องลงรายละเอียดนะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่พร้อมที่จะก้าวสู่สิ่งใหม่ๆ มีการพัฒนาตัวเองมากขึ้นอย่างช้าๆนะคะ เรื่องของการเงินมีเงินเข้ามานะคะ ทำให้รู้สึกดี เป็นช่วงที่ต้องควบคุมค่าใช้จ่ายนะคะ พยายามใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง บางรายเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกิน การท่องเที่ยวนะคะ เรื่องของการดูแลสุขภาพ หรือว่าเสริมสวยเสริมหล่อทำให้ต้องใช้จ่ายเงินมากขึ้นนะคะ สุขภาพแข็งแรงทั้งกายใจนะคะ พร้อมที่จะลุยงานได้ คนโสดในสัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะพบรักครั้งใหม่ หรือถ้ามีความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ จะมีการพัฒนาแบบช้าๆแต่มั่นคงนะคะ เหมือนเป็นช่วงที่ศึกษาดูใจกันนะคะ ท่านที่มีคู่แล้วมีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงาน พบผู้ใหญ่หรือว่าเปิดตัวมากขึ้น ใครที่เพิ่งเลิกลาความรักไปนะคะ ก็จะมีเกณฑ์พบรักใหม่ในเร็ววันนี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ